ทำไมบางวันเราชนะใจตนเอง แต่วันต่อมากลับพ่ายแพ้ต่อความรู้สึกของเรา ทำไมบางคนร่ำรวยแล้วกลับล้มละลาย หรือบางคนยากไร้ แต่ใจกลับสงบกว่าเศรษฐีพันล้าน พระพุทธเจ้าทรงชี้ชัดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือโลกธรรมแปด กฎธรรมชาติที่ทุกชีวิตต้องเผชิญ ไม่มีใครหนีพ้น ไม่ว่าพระราชาหรือคนขอทาน ในพระไตรปิฎกพระพุทธองค์ตรัสถึงโลกธรรมแปดไว้ชัดเจนคือ ลาภเสื่อมลาภ ยศเสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา สุขทุกข์ ทั้งแปดเป็นคู่ตรงข้าม คอยหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง พัดแรงบ้าง เบาบ้าง แต่ไม่เคยหยุดพัก เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี มีคหบดีผู้มั่งคั่งนามว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัย แม้จะเป็นเศรษฐี แต่ท่านก็ต้องประสบกับโลกธรรมทั้งแปดเช่นเดียวกัน ช่วงหนึ่งทรัพย์สมบัติถูกโจรปล้น สูญเสียจนเกือบหมดสิ้น ความทุกข์ถาโถม แต่ท่านน้อมระลึกถึงพระพุทธดำรัสว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สรรพสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง ความหวั่นไหวจึงผ่อนคลาย พระพุทธองค์ทรงสอนว่าผู้มีปัญญาเมื่อประสบลาภยศสรรเสริญหรือสุขต้องไม่ยึดมั่นจนหลงระเริง เช่นเดียวกับเมื่อพบเสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทาหรือทุกข์ก็ไม่หวั่นไหว เพราะทั้งแปดสิ่งเป็นเพียงกระแสของโลก ไม่ใช่แก่นแท้ของชีวิต ครั้งหนึ่งในเมืองกบิลพัสดุ์ พระเจ้าสุทโธทนะ พระบิดาของพระพุทธเจ้าเองก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่เผชิญกับโลกธรรมแปดอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้และเสด็จกลับมาโปรดพระเจ้าสุทโธทนะ ทรงปิติยิ่งนักที่พระโอรสได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ไม่กี่ปีถัดมา เมื่อพระพุทธเจ้าสุทโธทนะประชวรหนัก ร่างกายอันเคยเปี่ยมกำลังเริ่มร่วงโรย นี่คือเสื่อมลาภและทุกข์ที่แม้กษัตริย์ก็ไม่อาจปฏิเสธ เมื่อพระพุทธองค์เสด็จมาพร้อมภิกษุสงฆ์เพื่อทรงแสดงธรรม ปลอบประโลมพระบิดาให้เห็นว่าความเสื่อมลาภ ความเสื่อมสลายคือธรรมดาของร่างกาย พระเจ้าสุทโธทนะจึงบรรลุโสดาบันด้วยใจสงบก่อนสิ้นพระชนม์โดยปราศจากความหวาดหวั่น อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับพระเจ้าปเสนทิโกศล กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแคว้นโกศล ผู้ครองอำนาจและความมั่งคั่ง แต่ในช่วงบั้นปลายพระชนม์กลับสูญเสียทั้งยศและบัลลังก์ให้แก่กบฏภายใน อำนาจที่เคยยิ่งใหญ่กลับดับสิ้นราวควันไฟ พระเจ้าปเสนทิโกศล ต้องหลบหนีออกจากพระนคร ขณะเดินทางท่ามกลางลมหนาวและความอดอยาก พระองค์สวรรคตอย่างสงบในป่า นี่คือเสื่อมยศและทุกข์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ไม่มีผิดเพี้ยน พระพุทธองค์จึงสอนว่าผู้มีปัญญาไม่ควรดีใจเกินประมาทเมื่อได้ลาภยศหรือสรรเสริญ และไม่ควรเศร้าโศกเมื่อเสียสิ่งเหล่านี้ เพราะอนิจจังทุกขังอนัตตา คือสัจจะแห่งโลกธรรม ทุกสิ่งแปรเปลี่ยนตลอดเวลา ระหว่างที่พระพุทธองค์เสด็จจาริกไปตามชนบท มีหลายคราวที่พระองค์และหมู่ภิกษุต้องอดอาหาร เนื่องจากชาวบ้านบางหมู่บ้านไม่ศรัทธา และมีครั้งหนึ่งที่พระองค์ถูกนินทาจากผู้ไม่หวังดี เรื่องเล่าถึงหญิงสาวชื่อว่าจิญจมาณวิกา ที่ถูกยุยงให้ใส่ร้ายว่าพระพุทธเจ้าทำให้ตั้งครรภ์ พระองค์เพียงตรัสว่าคำจริงเป็นอมตะแล้วนิ่งเงียบ จนความจริงเปิดเผยในที่สุด เหตุการณ์นี้แสดงถึงการนินทาและสรรเสริญอย่างชัดเจนว่าความจริงย่อมคงอยู่แม้โลกจะหวั่นไหว จากพระราชาผู้ทรงศักดิ์จนถึงพระศาสดาผู้บริสุทธิ์ต่างก็ต้องประสบโลกธรรมแปดไม่ต่างกัน ครั้งหนึ่งในเมืองสาวัตถี อุบาสิกาผู้เป็นเลิศในการถวายทาน เธอเป็นผู้มั่งคั่ง งดงาม และมีชื่อเสียงอย่างยิ่ง แต่ชีวิตของเธอก็ไม่อาจหนีพ้นกระแสของการได้ลาภเสื่อมลาภเช่นเดียวกับใครๆ คราวหนึ่ง นางวิสาขาต้องสูญเสียหลานรักที่ป่วยหนักและสิ้นชีวิต ความโศกเศร้าถาโถม แต่เธอน้อมระลึกถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่ว่าทุกขังอนิจจัง ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ความเศร้าลดลง กลายเป็นปัญญา เธอยังคงประกอบบุญกุศล สร้างพระวิหาร บุพพาราม ถวายพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ทั้งหลาย แม้ต้องใช้ทรัพย์มหาศาลก็ไม่หวั่น นี่คือตัวอย่างของการตั้งสติเมื่อเจอทั้งลาภและเสื่อมลาภอย่างแท้จริง อีกด้านหนึ่งมีเรื่องของพระโมคคัลลานะ พระอรหันต์ผู้เลิศในฤทธิ์ แม้เป็นผู้สิ้นกิเลส แต่ก็ยังประสบโลกธรรมด้าน นินทาและทุกข์ วันหนึ่งพระโมคคัลลานะถูกพวกโจรทำร้ายจนสิ้นชีพ เหตุเพราะกรรมเก่าที่เคยก่อไว้ในอดีตชาติ พระพุทธองค์ตรัสว่าแม้พระอรหันต์ก็ยังต้องได้รับผลกรรมเก่า นี่คือความจริงอันยิ่งใหญ่ของสังสารวัฏที่ไม่มีใครหนีพ้น อีกเหตุการณ์หนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรด พระนางมหาประชาบดีโคตมี ผู้ซึ่งปรารถนาจะบวชเป็นภิกษุณี แม้พระนางจะมีฐานะสูงส่ง แต่ก็ยังต้องเผชิญการถูกปฏิเสธในครั้งแรก พระพุทธองค์ทรงตรัสปฏิเสธถึงสามครั้ง ก่อนจะทรงอนุญาตในภายหลัง เมื่อภิกษุณีก่อตั้งขึ้น พระนางก็ยังต้องพบทั้งการสรรเสริญจากผู้ศรัทธา และการต่อต้านจากบางฝ่าย สะท้อนให้เห็นชัดว่าได้ยศเสื่อมยศ และสรรเสริญนินทา เป็นกระแสที่พัดผ่านทุกชนชั้น เรื่องราวเหล่านี้สอนเราว่าโลกธรรมแปดไม่ได้จำกัดอยู่ที่กษัตริย์ พระอรหันต์ หรืออุบาสิกาผู้มั่งคั่ง แต่คือสัจธรรมที่ทุกชีวิตต้องเผชิญ การมีสติรู้เท่าทัน จึงเป็นเกราะคุ้มครองใจให้ไม่หวั่นไหว เมื่อเข้าใจว่าโลกธรรมแปดคือกระแสธรรมชาติ คำถามต่อไปคือเราจะปฏิบัติอย่างไร เพื่อไม่ให้ใจหวั่นไหวเมื่อเผชิญการได้ลาภ การเสื่อมลาภ การได้ยศ การเสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา สุข และทุกข์ พระพุทธองค์ทรงวางหลักไว้อย่างลึกซึ้งในพระไตรปิฎก โดยเฉพาะอุเบกขา หรือความวางเฉยอย่างมีปัญญา ไม่ใช่การเมินเฉยอย่างไม่รับผิดชอบ แต่คือการตั้งมั่นด้วยปัญญาที่รู้แจ้งว่า อนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์ อนัตตาไร้ตัวตน ตัวอย่างสำคัญคือ เมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดเวรุวัน และทรงรับภัตตาหารจากคหบดีผู้มั่งคั่ง วันรุ่งขึ้นเมื่อเสด็จไปยังบ้านคหบดีอีกครั้ง กลับถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าไป ภิกษุทั้งหลายรู้สึกอับอาย แต่พระองค์ตรัสอย่างสงบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไปเป็นธรรมดา นี่คืออุเบกขาที่ตั้งอยู่บนปัญญา อีกกรณีหนึ่ง ในคราวที่มีภิกษุสงฆ์วิพากษ์วิจารณ์พระสารีบุตร โดยไม่เข้าใจเจตนา พระสารีบุตรกลับกราบขอขมาด้วยใจที่สงบ ไม่หวั่นไหวต่อคำนินทา เมื่อความจริงปรากฏผู้ที่ใส่ร้ายถึงกับละอายใจ เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นพลังของการรักษาจิตกลาง โดยไม่หวั่นไหวตามคำชมและคำติเตียน พระพุทธองค์ยังทรงสอนว่าผู้หวังจะพ้นทุกข์ควรเจริญสติปัฏฐานสี่ คือกำหนดรู้กาย เวทนา จิต และธรรม ด้วยปัญญาที่เห็นการเกิดดับ เหมือนเฝ้าดูเมฆเคลื่อนผ่านท้องฟ้า ไม่ยึดติดว่านั่นคือเราหรือของเรา ในชีวิตประจำวัน การฝึกเช่นนี้เริ่มได้จากเรื่องเล็กๆ เช่น เมื่อได้รับคำชม ให้รู้ทันความยินดีที่เกิดขึ้น เมื่อถูกตำหนิ ให้สังเกตความไม่พอใจที่ผุดขึ้น ไม่รีบผลักไสหรือกอดรัด เพียงรับรู้แล้วปล่อยไป การทำซ้ำบ่อยๆ จะทำให้ใจค่อยๆแข็งแรง ไม่หวั่นต่อพายุของโลกธรรม สายลมเย็นยามเช้าพัดผ่านป่าไผ่ คล้ายกับย้ำเตือนว่า ทุกสิ่งกำลังเคลื่อนไปไม่หยุดนิ่ง เช่นเดียวกับโลกธรรมแปดที่พระพุทธองค์ทรงชี้ไว้ว่า เป็นกฎเกณฑ์ของชีวิต ไม่ว่าผู้ใดก็ต้องพบเจอ ตลอดเรื่องราวที่ผ่านมา เราเห็นแล้วว่า พระราชาผู้ยิ่งใหญ่อย่างพระเจ้าปเสนทิโกศลยังต้องสูญเสียบัลลังก์ พระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลสอย่างพระโมคคัลลานะก็ยังเผชิญภัยของกรรมเก่า คหบดีและอุบาสิกาผู้มีศรัทธาอย่างอนาถบิณฑิกะเศรษฐีและนางวิสาขาก็ไม่พ้นการมีลาภและเสื่อมลาภ สุขและทุกข์ แม้แต่พระพุทธองค์เองก็ถูกนินทา ถูกปฏิเสธ และต้องอดอาหารในบางครา ทั้งหมดนี้ชี้ชัดว่า ได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา สุข และทุกข์ คือกระแสของโลกที่หมุนเวียนดุจราตรีสลับกันไป ไม่มีใครสั่งให้หยุดได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือการตั้งสติและเห็นตามความเป็นจริง พระพุทธองค์ทรงสรุปไว้อย่างลึกซึ้งในพระสูตรว่า ผู้ใดมีสุขหรือทุกข์เกิดขึ้น แต่ไม่เห็นสิ่งนั้นว่าสำคัญ ผู้ใดนั้นแลพ้นจากโลกได้ การรู้เท่าทันโลกธรรมแปดไม่ได้หมายถึงการละทิ้งหน้าที่หรือความพยายาม แต่คือการดำเนินชีวิตด้วยปัญญาและอุเบกขา เห็นคุณค่าของความเพียรโดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ รู้จักใช้ความสำเร็จเป็นพลังสร้างบุญกุศล และยอมรับความสูญเสียโดยไม่พังทลาย เมื่อเรามองลาภยศสรรเสริญหรือความสุขเป็นเพียงของชั่วคราว ใจจะไม่หวั่นไหวเกินเหตุ และเมื่อเผชิญกับความเสื่อม นินทาหรือทุกข์ก็จะไม่สิ้นหวัง แต่ใช้ทุกประสบการณ์เป็นครูสอนสติเรา ดังนั้นไม่ว่าโลกจะหมุนแรงเพียงใด ใจที่เห็นความจริงจะไม่หวั่นไหว ดุจภูเขาหินที่ไม่สั่นสะเทือนแม้ลมพายุพัดกระหน่ำ นี่คือหัวใจของคำสอนของพระพุทธเจ้า และเป็นเส้นทางสู่ความสงบที่ทุกคนเข้าถึงได้ในชีวิตประจำวัน ขอให้การระลึกถึงโลกธรรมแปดเป็นดังประทีปส่องทางให้เราไม่ลืมว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป และในความเปลี่ยนแปลงนั่นเอง เราจะพบกับความอิสระภายในที่แท้จริง สาธุ